สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการ์ตูนพากาเตง นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมไปกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันนะคะ ไปที่จังหวัดจันทบุรี โอเค let's go ออกเดินทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถ ระหว่างทาง เราก็ต้องเติมพลัง
เราเดินทางกันนานแล้ว เราไม่ใช่เพิ่งเดินทาง
เราต้องเติมพลัง อุ้ยหก
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs>
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเราก็ต้อง
เดี๋ยวเวลา
กินกันบนรถ นี่ต่อให้ด้วย
ต่อด้วย ดูคลิปบ่อย นั่น
อืมไก่ เค เอฟ ซี ช่วยได้
สาเหตุที่เราไม่กินที่ร้าน ก็เพราะว่าเราต้องการใช้เวลาให้เร็วที่สุดในการไปเขาสอยดาว
ถูกต้อง
ถ้าใครสอยดาว อ้าว
ใครสอยดาว
อืม
ไม่มีสอยดาว ยังไม่ปีใหม่
อะไรก็ป๊าบอกว่าเขาสอยดาวแล้วใครเขาสอยดาว
เขาสอยดาว
อืมแล้วใครสอยดาว
เฮ้ย ใช่เปล่าวะ เขาไม่ใช่เรา
อะไร
อืม
เขาคือใคร
นั่นแหละเขาใคร
The Ghost
อืม
ปิงแซบระหว่างการเดินทาง แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีแล้วนะคะ อีกประมาณ เจ็ดสิบสามกิโลเราก็จะถึงเป้าหมายของเราแล้ว เย้ ไปกันต่อตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาสอยดาวกันนะคะ เรามาถึงจุดหมายแล้ว อีกประมาณสามกิโล เราก็จะถึงน้ำตกแล้ว
นี่ลำไย
ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อะไร
ให้ดูไงลำไย
เฮ้ย มันไม่ว่าวอ่ะว่าแล้วนี่สี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ถึงแล้ว
อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่น้ำตกนะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทันเวลา เราก็จะขึ้นได้แค่ร้อยห้าสิบเมตร ไปจุดพักใจ ให้ดูทางขึ้น รักโลก รักป่า รักเรา กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อาบป่า อาบน้ำ อาบใจ อาบเหนื่อย อาบเหงื่อ ขออภัยในเสียงหอบนะคะ ฮึบ เขาสอยดาว โอ้ ไม้ใหญ่ทุกคนนะ
อ่าไป เขาอ่ะพี่ปั่นไม่ได้เล่นน้ำเพราะพี่ปั่นขึ้นมาคนเดียว
การ์ตูนพากระเตง
พี่ปั่นต้องลงไปข้างล่าง
วันนี้มีผู้ร่วมชะตาชีวิตไปกับเราสองท่าน ท่านที่หนึ่งได้แก่แคมเปอร์เอ็ก ท่านที่สองได้แก่
พิซซี่บิวตี้ฟูพิซซี่
<laughs> น้ำปั่นอัญญลิน ไหนน้องน้ำปั่นหันหน้ามาหน่อยจ้า
สวัสดีหน่อยสวัสดีกล้องห่น่อยลูก
นี
สวัสดีค่ะ ตกใจนึกว่าหมาใช่ไหม นี่นึกว่าหมา
อะไร
นี่ตกใจเลยอ่ะโอ้
กิ่งไม้
อ๋อ
นะ หรือ ตรงนู้น
เห็นละ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่แล้วนี่อะไรเนี่ย ช้างนี่ว่า ใช่ป่ะ ถ่ายสิขี่ช้าง ดูดูช้างนี่เต็มเลย ช้างเดิน
ขี้ช้างนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอดมดูหน่อย
<laughs> สัมผัสสัมผัส
อ่า ขี้ช้างพี่บัง เฮ้ยช้างมันเดินมาจากตรงนี้แน่เลยเนี่ยเนี่ยที่ป่าราบเนี่ย น่ากลัว
ต้นตะเคียน
เดี๋ยวอย่างนู้นเดินไปนู้นเลยเดินเลยไปดิ นี่เหรอต้นตะเคียนเขาไม่เห็นมีบอกว่าจุดพักใจใช่ใช่ ต้นตะเคียนเนี่ยแหละนี่ไง
ต้นตะเคียนนะคะ
ใช่ใช่ โอ้ยสูงลิบเลยอ่ะ ไป ยาว
ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
วันนี้เราได้มาแค่ ร้อยห้าสิบเมตรเพราะว่าเขา หมดเวลาแล้วเราต้องลงแล้ว
นี่เราก็ ลงแล้วเพราะเรามาได้แค่
ไปปั่นนะ ออกกำลังกายนะ
ร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
อ้วนนะบอกให้นะ
ใครบอก
เพราะเจ้าหน้าที่เขา
ดูท้อง
ให้ขึ้นมาได้แค่
ท้องนี่เบลเลอร์เลย
เวลาบ่ายสองแต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่ง
ไม่อายเหรอ
เราก็เลยต้อง
กินเสร็จมา
ลงก่อน
อ๋อ จริงๆเลยต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่เห็นดูมาม่ามากอะมาม่าไม่ต้องกินเสร็จมาม่า
ไม่ต้องดูแล้วอย่างนั้นมันฉุแล้ว มันลดไม่ลงแล้ว
บูลลี่มาม่า
เราก็จะไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวเราไปตรงเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะไปกันค่ะเขาสอยดาว เขาสอยดาวน้ำตกเขาสอยดาว
เอาเร็ว
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในน้ำตกแล้วนะคะ
รีบไป
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมเล่นน้ำ อุ้ยน้ำเย็นมาก อืม
หน้ากล้องมาม่าทำหน้าอย่างนี้ทำไม
ตาม
เราพักลงไปก่อน นู่นแล้วไม่อยู่แล้ว
และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้ว สภาพก็จะสวย
ประมาณหนึ่ง
ประมาณ
ที่
เสร็จแล้วกินลำไยต่อ
ที่นี่ก็ยัง เต็มไปด้วยธรรมชาติ
มันก็ทำไม่ใช่เลยนะป๊า
อืม
โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ปิ๊งปิ๊ง.